ทีนี้มาดูบรรยากาศในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่กันบ้างนะครับในช่วงของวันไหว้วันตรุษจีนนะครับถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ของคนไทยเชื้อสายจีนนะครับเป็นเทศกาลแห่งการไหว้องค์เทพเจ้าไหว้บรรพบุรุษนะครับที่ปฏิบัติตามธรรมเนียมและประเพณีเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อชีวิตนะครับซึ่งพิธีกรรมที่สำคัญต้องมีการจุดประทัดจุดธูปและเผากระดาษเงินกระดาษทองที่ผ่านมาประชาชนส่วนใหญ่นะครับมักมองข้ามอันตรายจากควันธูปควันประทัดและควันจากการเผากระดาษเงินกระดาษทองเป็นสาเหตุของการเกิดมลภาวะทางอากาศซึ่งส่งผลกระทบต่อร่างกายซึ่งสารมลพิษที่ปล่อยออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นฝุ่นละอองขนาดเล็กก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์รวมถึงสารก่อมะเร็งที่เมื่อสูดเข้าไปจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพโดยเฉพาะกลุ่มเด็กสตรีมีครรภ์ผู้สูงอายุและผู้ที่มีโรคประจำตัวครับ
โดยบรรยากาศวันไหว้ในเทศกาลตรุษจีนนะคะปี 2567 ในพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาพบว่ามีชาวไทยเชื้อสายจีนออกมาไหว้องค์เทพเจ้าและไหว้บรรพบุรุษตามประเพณีความเชื่อโดยมีการจัดของเซ่นไหว้มีทั้งหมูเป็ดไก่ผลไม้มงคลนะคะเช่นส้มกล้วยแอปเปิลและขนมเข่งขนมปุยฝ้ายขนมเทียนและของมงคลต่างๆตามความเชื่อของชาวไทยเชื้อสายจีนรวมถึงการจุดประทัดจุดธูปและการเผากระดาษเงินกระดาษทองซึ่งปีนี้ของเซ่นไหว้อาจจะดูบางตาลงไปจากปีก่อนๆที่ผ่านมานะคะเนื่องจากพิษเศรษฐกิจข้าวของเซ่นไหว้ต่างๆราคาสูงขึ้นทำให้ต้องลดปริมาณของเซ่นไหว้ลงเช่นเดียวกันกับการจุดประทัดและการเผากระดาษเงินกระดาษทองที่ลดจำนวนลงอย่างเห็นได้ชัดการจุดธูปส่วนใหญ่ปีนี้นะคะใช้ธูปขนาดเล็กและสั้นลงเพื่อให้ควันธูปน้อยลงหรือเลือกใช้ธูปไร้ควันหรือธูป
บรรยากาศบรรยากาศ
LED ค่ะ
ด้านนางสาววิมลธรรมสิทธิ์บูรณ์นะครับเจ้าของร้านสลากทองกล่าวว่าปัจจุบันนะครับการไหว้เทพเจ้าและบรรพบุรุษได้ปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยคนรุ่นใหม่หันมาเซ่นไหว้เทพเจ้าและไหว้บรรพบุรุษตามความเชื่อเพื่อสืบสานอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของชาวไทยเชื้อสายจีนนะครับแต่ปรับไปตามสภาพสังคมและความเหมาะสมอย่างปีนี้ครับมีการรณรงค์ตรุษจีนไร้ฝุ่นงดจุดธูปเทียนเผากระดาษเงินกระดาษทองเพื่อป้องกันไฟไหม้และลดปัญหาฝุ่น PM 2.5 นะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีครับ
ก็ เน้น ว่าให้ยังไงก็เราต้องทำตามขนบธรรมเนียมเดิมก็คือต้องมีความร่ำรวยอยู่แล้ว เรื่องของกระดาษเงินกระดาษทองเนี่ยเราก็ลดจำนวนน้อยลงได้ค่ะจะได้ช่วยลด PM 2.5 ด้วยแล้วก็แต่ว่าเราก็ต้องซื้อมานิดมาหน่อย ยังไงก็ต้องมีบ้างอยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็ ของศาสตร์จีนต้องมีครบ เพราะว่าจริงๆแล้วยุคสมัยใหม่เนี่ยการเผากระดาษเงินกระดาษทองเนี่ยมันทำให้สิ้นเปลืองด้วย เพราะว่าวัสดุซื้อด้วยเงินมา แต่มันคือกระดาษแล้วก็เผาไปอยู่ดี ทุกปีทุกปีก็คงลดลงอะค่ะ พอสมัยยุคสมัยใหม่นั้นก็อาจจะไม่มีการเผาแล้วก็ได้ แต่ว่านี่ที่เราซื้อมาเราก็ต้องซื้อมานิดหน่อยก็ยังดี เพราะว่าเราก็ต้องทำตามบรรพบุรุษที่เขาสืบสานวัฒนธรรมมาประทัดนี้เป็นส่วนบุคคลนะคะ เพราะว่าอย่างที่บ้านเนี่ยเราไม่ได้จุดนะคะ ใช่ เพราะว่าเราถือว่ามันจะ สกปรกเลอะเทอะด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริง ๆ แล้ววันบางบ้านกันเขาก็ยังจุดกันอยู่ แต่ว่าอันนี้ส่วนบุคคลเราไม่ได้จุดค่ะที่นี่อ่าฮะค่ะ